เขาบอกว่าสุสานที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ก็คือสุสานที่ชื่อว่าชอนมาชง เป็นสุสานของกษัตริย์โบราณในสมัยอาณาจักรชิลลาเลยนะ ใหญ่มากเส้นผ่านศูนย์กลางของสุสานเนี่ยห้าสิบเมตรครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เขาขุดพบขึ้นมานะครับของกษัตริย์สมัยชิลลานะเขาบอกว่าแบบยุคเก่าแก่มาก อันนี้เป็นภาพวาด ม้าสวรรค์นะครับชอนมาโดนะครับเป็นภาพวาดปีกม้าสวรรค์เป็นสมบัติแห่งชาติของเกาหลีด้วยนะอันนี้ อันดับ ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้ากลุ่มสุสานโบราณแทรึงวอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในกลุ่มสุสานโบราณแทรึงวอนนี้กันนะครับ ซึ่งในนี้จะมีสุสานใหญ่ที่สุดนะครับผมของเป็นกษัตริย์สมัยชิลลานู่นเลยนะครับ สุสานชื่อว่าชอนมาชงนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ก็คือที่เดินมาจากฮวังลีดันกิลเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากๆ เดี๋ยวไปดูสุสานที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่กันนะครับ นี่ครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะ อยู่ในสุสานคอมเพล็กซ์แทรึงวอน นะครับ นี่คือแทรึงวอนนะ มีสุสานมากมายที่เห็นเนินเขาเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นสุสานทั้งนั้นเลยนะ อ่านี่นะครับ ก็คือเข้ามาเนี่ยก็คือเดินได้ทั่วเลยนะ จะมีสุสานอยู่หลายจุดมากๆนะ เมื่อกี้อยากให้ดูด้านหน้านะครับ เขาบอกว่าสุสานที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ก็คือสุสานที่ชื่อว่าชอนมาชง นะครับชอนมาชงจะอยู่ทางนี้อ่าที่เราจะเดินไปนี่นะครับชอนมาชงเป็นสุสานของกษัตริย์โบราณในสมัยอาณาจักรชิลลาเลยนะ ก็คือยุคปีแบบห้าร้อยอ่ะศตวรรษที่ห้าร้อยหกร้อยแล้วประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้ชื่อนะครับ ไม่มีข้อมูลเรื่องชื่อนะว่าเป็นของกษัตริย์พระองค์ไหนนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้คือกลุ่มสุสานแทรึงวอนนะครับ เป็นสุสานแต่ว่าน่ามาเที่ยวมากนะครับ เป็นสุสานที่น่าเดินเที่ยวมากเนี่ย แล้วก็มีคนเกาหลีเดินเล่นกันเต็มเลยนะครับ ชาวต่างชาติก็ก็เห็นบ้างนะเมื่อกี้นะครับ อันนี้ที่เราเห็นด้านซ้ายก็ว่าใหญ่แล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่อันนี้นะที่เป็น ชอนมาชงนะครับ ที่เป็นของกษัตริย์ชิลลานะไม่ใช่อันนี้นะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอันไหนนะครับชอนมาชงเขาบอกว่าใหญ่มากเส้นผ่านศูนย์กลางของสุสานเนี่ยห้าสิบเมตรครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep.
ขออนุญาตถอด แมสก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> ร้อนมากแล้วหายใจไม่ไม่ทันนะเพราะอยู่กลางแจ้งคงไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปยัง ด้านในนี้นะครับของ สุสาน น่าจะเป็นชอนมาชงนะเออเขาบอกว่าเข้าได้นะครับ ก็เดี๋ยว เข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับให้ดู กว้างด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวมีทางเข้าทางด้านนู้นนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันไป อันนี้น่าจะเป็น เอ่อที่เขาขุดพบขึ้นมานะครับของ กษัตริย์สมัยชิลลานะเขาบอกว่าแบบยุคเก่าแก่มาก นี่เขาบอกอันนี้เป็นสถานที่ที่ขุดค้นพบของกษัตริย์ชิลลานะครับยุคแบบเก่าแก่มากน่าจะมีเครื่องประดับอะไรเงี้ยครบเลยนะครับ มาดูด้านด้านนี้ด้านนี้มีอะไร อ๋อเป็นแบบเครื่องใช้ต่างๆนะครับมี มีอาวุธด้วยเหมือนเป็น หอกหรืออะไรสักอย่าง ครับ อันนี้เป็นภาพวาด ม้าสวรรค์นะครับชอนมาโดนะครับเป็นภาพวาดปีกม้าสวรรค์เป็นสมบัติแห่งชาติของเกาหลีด้วยนะอันนี้ อันดับที่สองร้อยเจ็ดนะครับ ชื่อสุสานชอนมาชงก็คือตั้งมาจาก ชื่อของภาพวาดอันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นภาพของแท้เลยแหละ นี่นะครับอันนี้คือสุสาน ชอนมาชงนะครับเมื่อกี้เข้าไปดูมาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากมีอะไรเยอะแยะเลยให้ได้ดูนะครับชอบมากๆอันนี้คือสุสานชอนมาชงนะเขาบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางห้าสิบเมตรนะครับอันนี้คือสุสานของกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะคือเนี่ยใหญ่อย่างขนาดนี้เลยนะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยที่เห็นที่เป็นเนินสุสานนี้ครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นสุสานแบบหลายๆคนมารวมกันเป็นกลุ่มสุสานมากกว่านะแต่อันเมื่อกี้ อันนี้ครับอันนี้คือของพระองค์เดียวเลยนะครับใหญ่ขนาดเนี้ยสุสานกษัตริย์แน่นอนนะครับ แม้จะไม่ทราบชื่อว่าคือกษัตริย์อะไรก็ตาม อันนี้ก็คือม้าสวรรค์มีปีกนะครับเป็นภาพวาดชอนมาโดนะครับซึ่งเอามาทำเป็นชื่อของสุสานด้วยนะของกษัตริย์พระองค์เมื่อกี้นะครับ ในนี้นะครับนอกจากสุสานของกษัตริย์ชิลานะครับยังเป็นที่รวมของสุสานของข้าราชการระดับสูง อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็หลาย หลายคนนะครับ มาพูดกันเรื่องข้อมูลของสุสานแห่งนี้นิดนึงนะครับแทรึงวอนเนี่ยเป็น สถานที่รวมของสุสานโบราณนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นโบราณสถานของเกาหลีด้วยนะลำดับที่ห้าร้อยสิบสองนะครับถูกกำหนดขึ้นเนี่ยก็คือยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสิบเอ็ดนี้เองนะอยู่ที่เมืองคยองจูนะครับจังหวัดคยองซังบุกโดนะครับผมเป็นสุสานที่มีประวัตินานมากนะครับสุสานหลักก็คือสุสานชอนมาชงนะครับสุสานโบราณลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับเป็นสุสานที่ฝังศพของกษัตริย์ที่ไม่รู้จักชื่อนะครับผม นะแต่ว่า คาดการณ์กันว่าเป็นของอาณาจักรชิลาที่มีความเก่าแก่ มานานมากนะครับตั้งแต่ศตวรรษที่ประมาณห้าร้อยเลยนะครับถูกขุดพบเนี่ยก็คือปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับสุสานเนี่ยมีความสูงที่ สิบสองจุดเจ็ด เมตรนะครับที่ถ่ายไปเมื่อกี้เส้นผ่านศูนย์กลางห้าสิบเมตรโดยชื่อของ สุสานชอนมาชงนะครับสุสานของกษัตริย์ชิลาเมื่อกี้ ก็คือมาจากชอนมาโดนะครับก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังของม้าสวรรค์ที่มีปีกที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ไปนะครับบนเปลือกไม้เบิร์ชนะครับเป็นสมบัติประจำชาติของเกาหลีลำดับที่สองร้อยเจ็ดด้วยนะครับ เป็นภาพวาดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับเป็นงานศิลปะชิ้นแรกของเกาหลีเลยนะถูกขุดค้นพบเนี่ยจากสุสานโบราณนะครับถือว่าเป็นภาพที่หาดูยากมากๆนะครับเป็นภาพศิลปะชิ้นแรกของเกาหลีอ่ะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็คือภายในของสุสานเนี่ยแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยอย่างที่ถ่ายไปนะครับก็คือมีโบราณวัตถุและสมบัติต่างๆเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นนะครับพวกมงกุฎทองผ้าคาดเอวกำไลแหวนกาต้มน้ำเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับโดยเฉพาะมงกุฎนะครับที่ถ่ายไปก็คือเป็นมงกุฎที่มีค่าที่สุดในยุคชิลาเลยนะเป็นมงกุฎทองคำด้วยนะครับ เป็นสมบัติประจำชาติลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยโบราณวัตถุเหล่านั้นก็ถูกจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติคยองจูนะครับ ก็เดินมาไกลพอสมควรนะครับ ก็คืออยู่ในสุสานนี่แหละ แต่ว่า เดินมามันมีระยะทางที่ให้เดินได้นะครับ แล้วก็กว้างพอสมควร แล้วก็เดินชิลมากนะ บอกเลยว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยครับด้านหลังไอ้ต้นไม้นั่นเลยนะ คือเดินผ่านต้นไม้ นะครับ มีกลุ่มหลุมสุสานเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็เดินผ่านต้นไม้ได้แบบ สบายๆ ลมเย็นๆนะครับ อากาศร้อนนิดนึง แต่ว่าพอต้นไม้ก็ไม่ร้อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวน่าจะออกจากตรงสุสานตรงนี้แล้วนะครับสำหรับสุสานแทนึงวอนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบแนวแบบ สุสานประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยที่นี่แนะนำนะ ชิลมากแล้วก็ได้รู้ประวัติศาสตร์ ของสุสานต่างๆนะครับ รวมถึงแบบตั้งแต่สมัยชิลลาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ มีของจริงให้ดูข้างในด้วยนะ เออ ก็ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวออกที่ประตูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปที่ไหนรอติดตามชมที่ต่อไปนะครับ ไป
สวัสดีครับ ผมไก่เกาหลีกวินครับ มาเที่ยวเกาหลีเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเกาหลี Everyday นะครับ